สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มากินของกัน จะเพชรทายได้ทายบ่ได้ดอก มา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  เพชรได้แกงเห็ดละโงกแต่หน่อยไปหาหมอบ่ทันได้มา มาจ้าพี่น้องจ้า กินข้าวนำกันจ้า ถ่ายคลิปไว้ให้ตาหน่อยก่อน ปลาร้าสับ มา แกงเห็ดละโงกซดน้ำโกโก้ มามาจ้า แค่ใส่บักอื้อหน่อย น้ำพอเห็ดเผิ่ง หมูปิ้งเหลือจากกันหน่อย ทอดปลาทูเค็ม จ้ำ มาพี่น้อง จ้ำนำกันจ้า นี่เล่นอยู่นำเอื้อยพุ่น เอิ้นย่ากินนำ ย่าว่า เออ อยู่หั่นกะอันแนวเดียวกันนี่ละ พริกปลาแดก อันนี้เหลือจากแต่หน่อย น้องงัว ย่าเอามาให้ จักได้ยินเสียงบ่พี่น้อง เพชรบ่รู้ว่าไมค์เพชรมันเสียบกันได้บ่ มันคือบ่ขึ้นว่าอีหยัง อยากถ่าย เขาบ่ได้บอกถ่ายดอกว่า เจ้าของอยากถ่ายเอง เพชรใส่บักอึหน่อย เดี๋ยวเช็คเสียงก่อนเด้อพี่น้องจ๋า <laughs> ได้อยู่จ้าพี่น้องจ๋า <coughs> ได้อยู่ <coughs> ขอโทษจ้ะ ได้อยู่จ้ะ เพชรเป็นลองฟังเสียงเบิ่งว่าเสียงมันได้บ่ ได้ ได้ ขอโทษนำเด้อจ้ะ อดสมอดซาเบิ่งเอา ซดนำกัน แซ่บแซ่บแซ่บ ปลาทูเค็ม สั่งได้เด้อจ้ะปลาทูเค็มปลาทูเค็มแพ้แซ่บๆพี่น้อง ทอดใส่ชูรส ใส่ชูรสจักหน่อย เหยาะชูรส ให้มันตัดกับความเค็มแหม แซ่บ ห่วย บ่อยากให้กินบ่ โทรไปหาตาหน่อย บ่แม่นโทรแชทไปหาตาหน่อยว่าหัวตาเจาะเลือด เอาเบิ่ง หมอสิว่างเลย เหลือจากตาหน่อยกินก่อน อ่อมน่องอ่อมน่องงัว แซ่บ นี่เนี่ยบ่ทันได้นอนอยู่ เดี๋ยวเพชรจะไปเอากินข้าวก่อนเพชรจะไปเอาเนเน่มานอน วังหนึ่งไปนะไหม บ่ได้เอาฮอดโทรศัพท์ลูกเมียน บ่มีคนจังไรดอกวะ หนาว อากาศเย็น บ่อาบได้เพชรน้ำนะมื้อเช้า เพชรหนาว ยอมรับตรงๆเลยละ อาบแต่ยามมื้อแลงพอ ล้างเอา ล้างหน้า ถ้าหน้าร้อนมันจั่งอาบเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องมีน้ำอุ่นพี่น้องก็อาบได้อยู่ เพียก็อาบอยู่ ถ้านี่ แต่อากาศจั่งซี้เพียอาบบ่ได้ดอก เพียหนาว อีหลี เพียหนาวพี่น้อง สะบั้นโลด ออกลูกบ่ได้อยู่ไฟ เย็นเข้ากระดูกพู้นเด้พี่น้อง เจ็บในกระดูกแบบคันเย็นมาพอๆ เจ็บไปเบิดเนี่ย นำคอนำหยังซี้ ห่าเที่ยว่าแต่เจ้าของเป็นโรคเกาต์ โอ้ย บ่แม่น มันหนาว ยามขี่รถเนี่ย หูเนี่ย เนี่ย ปวด ปวดเนี่ยพี่น้อง แม่ก็บ่รู้คือกัน แม่ก็บ่เข้าใจ เป็นเฉพาะอากาศเย็นๆ เด้ ปวดนะ ปวดมาหักเนี่ย ปวด ห่าเที่ยคิดว่าเจ้าของเป็นอิหยัง คนอื่นเขาเป็นบ่ ขนาดเป๊ไปตลาดนะ แม่ใส่ของอย่างดี แล้วก็ใส่หมวกกันน็อกทับอีกก็ยังปวด ก็ถึงว่าบ่ค่อยอยากไปไสยามอากาศเย็นๆ เพชรเจ็บหู อากาศเย็น อากาศหนาว ข้าวก็เริ่มถอกแล้ว เดี๋ยวก็สิได้เห็นทุ่งสีทองแล้วเนาะพี่น้อง ค่ะ ตอนแรกว่าสิสั่ง ว่าสิส่งของ ตาหน่อยว่า โอ๊ย ข้อยไปหาหมอ เจ้าสิเฮ็ดกับไผเถาะ ได้สิเฮ็ดมื้ออื่น โอ้ย เผ็ดแซ่บ แซ่บปลาทูเค็ม จ้ำ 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 เดี๋ยวสิต้มบักหอยไว้ บักหอยนา ตำบักหุ่งกินเนาะ ตำบักหุ่ง บ่มีบักหุ่งหรอกวะ ตำข้าวปุ้น แซ่บ โอ้ย อย่ากินหลาย กินแต่พออิ่ม กินแล้วก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ช่วงเฮ็ดเวียกก็อาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ตินั่นตินี่ เพิ่นก็ย้อนว่าอยากให้เฮาเฮ็ดให้มันสมบูรณ์แบบเนาะ พ่อแม่ปู่ย่าติเนี่ย ไปเครียดอย่าไปขมเพิ่น เพิ่นเว้าให้เฮาก็ย้อนเพิ่นอยากให้เฮาได้ดี เพิ่นอยากให้เฮาอันนู้นอันนี้ขวางหูขวางตา เพิ่นก็บอกเฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เด้อแพเด้อ อันนั้นอันนี้อันนี้ เฮาก็ฟังจ้า เฮ็ดนำเพิ่นไป เพิ่นบอกเฮาอีหยังก็ดีเบิดแหละ เอ้ยเยอะ เข้าอูเลย ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง นี่เนโป้ เดี๋ยวเพิ่นสิมาหาเพิ่น สวัสดีจ้า